สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนไกลบ้านสู่งานตลอดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้คนไกลบ้านก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับเนาะหยุดมื้อนี้ คนเลยมานั่งเล่นอยู่ริมชายทะเลนะครับเนาะ มันเปิดกับทะเลบุ่มๆพี่น้องเอ้ยจักสิไปไส ไปไสก็บ่มีรถไปเนาะพี่น้องเนาะรถก็บ่มี รถไปไหนมาอยู่ จอดคนละหม้องเนาะพี่น้องเนาะ เอามานั่งย่างออกมานี่นะครับจากหม้องเฮ็ดงานมาก็มานั่งเล่น พักผ่อนหย่อนอารมณ์ไปเลยพี่น้องเอ้ย สนุกหนูปูปีกันลิ้นเซลเซลนกหน่อยมันก็เลยหลายครับนกก็เลย สงสัยจะมาหากินเหยื่อกินอาหารนำคนมาท่องเที่ยวคนเลยพวกนี้ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่หมู่คนท่องเที่ยวอยู่ไกลนะครับโอ้ยเอ้ยมีมัน เต็มที่เต็มแดนคนก็หลายเพราะคนก็เลย มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วครับเนาะมื้อสุดท้ายก็จะมาเที่ยวกัน ตอนบ่ายๆคงสิเงียบหายน้องคน ไปเลยพี่น้องกินข้าวง่ายกันไปเนาะ กินข้าวง่ายไปนะครับ คนกลับบ้านก็บ่ได้มีสาระหยังมากมายนะครับมื้อนี้เนาะก็มานั่งเล่นนั่งเว้าให้สู่พ่อแม่พี่น้องฟังซั่นล่ะ อยู่ห้องไหนก็ฮ้อนเอาเนาะพี่น้องเนาะย่างลงเล่นทะเลก็นะมันก็บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณจัก สามสิบหรือสี่สิบเมตรนะพี่น้องมองจากหม้องคนไกลบ้านพักกันเลย เออมานั่งทายนั่งเล่น ทายสบายเย็นร่มเย็นสบายดีสวยๆอยู่ มีแต่ห่มไม้ห่มไหลเนาะพี่น้องเอ้อคนนั่งพักเซาเล่นกันเลย ครับผม มานั่งอยู่นี่ก็ส่งเย็นฟ้าครึ้มๆก็ยังฝนสิตกเลยครับ เป็นจังได๋บ่เป็นเป็นมืดๆอื้อคือนี่บ่เป็นบ่แก้งเดี๋ยวนี้ก็สวยเติบแล้วครับพี่น้อง จักโมง ประมาณ สามสี่โมงเช้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้ สวยเติบแล้วครับ แต่ก็ยังส่งเป็นอื้อคืออยู่บ่มีแดดนะพี่น้องเนาะ เป็นตาย่างเล่นดีอยู่มื้อจังซี้ เจ้าคนไกลบ้านก็ย่างกินเมียเลยพี่น้องเนาะ ย่างไปย่างมาจนเมียเลยโอ้น อาบรถไกลเติบจนเมียเอเลียก็เลยกลับมานั่ง เซาเมียก่อน จักหน่อยก็สิไปหาซื้อน้ำซื้อหนองกินเลยพี่น้องเอ้ยย่างเล่นมีคอแห้ง หากินหยังเย็นๆนั่นล่ะจังสิ มีแห้งแหน่จักหน่อย เป็นจังไดเนาะก็จะพากันมีก็มีแต่เนาะพี่น้องเอ้ย มีผู้ใดเฮ็ดคือจังคนไกลบ้านบ่นี่ครับนี่ คนไกลบ้านอยากเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปนั่นล่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง หามันถูกมันผิดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้ออย่าได้ว่ากัน ใจมันมักนะครับเนาะใจมักก็มีที่ละ ใจมันรัก สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ